เดีน,นี้มาเสนอเมนูเฮดกับแก้มนะมือนี้เนาะมีทั่วนะคะเป็นล้างก้อนเนาะทั่วนะแล้วก็มีใบกะลี่มีนกระเทียมซอยนะครับใส่ใบใบกะลี่ก็มีใบมะกรูดใช้ใบมะกรูดได้นะแล้วก็ปลาแห้งนะเอาไปทอดกันเลยน้ำมันหันท้อนแต่มะกรูดเอาไปทอดเลยเนาะมันจังีก็หั่ทั่วใกล้ให้สุกแนละ้วเนาะเอาวน ไปแห้งก <test> ับกระเทือนเราไปทอดใส่กันเลยกัค่อยทอด้เปล่ยนอ้เนาะครับันเนไ้อสตัดตัดตัดไปเรื่อยๆนะให้เป่นอ้นคอยผัดไปนะให้มันเหลืองๆหอมหงสหมห ข,ขั้วหอมกระสุกเอาผักเราไปทอดนะอันนี้กระสุกเราเรียบร้อยนะหน้าตาหอม,มสวยงามกับแก้มกับแก้ม ម្នាបានគាតពីតាវីតាលានើងសា្រូមន្តូម្រាក់រូវប្រូមន្តាល់នៅ្លាល